ตะวันฉาย กุหลาบดำ เจ้าเสือใหญ่ ยอด IQ ครับ 4 คนนี้ครับผมถ้าไม่เชื่อผมก็ลองสวนดูครับ ผ่านฉลุยทุกคู่ครับผมไม่มีปัญหาในการชั่งน้ำหนักและวัดค่าน้ำสำหรับคู่ใหญ่ๆนะครับผมในศึกวันลุมพินีศุกร์นี้ครับผม โอ้โหผมบอกแล้วว่าแต่ละคู่เนี่ยน่าดูมากๆครับผมตั้งแต่คู่เอกอย่างตะวันฉายนะในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งว่าจะผ่านไปได้ไหมหรือรองคู่เอกครับผมเชื่อว่าหลายคนก็คงคิดว่ามึงไม่ครบยกแน่นอนครับผมเพราะว่าบอสชาตรีก็บอกว่าถ้าเกิดกุหลาบดำชนะน็อกได้ก็จะได้สัญญา ONE ใหญ่แต่ปตทก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับผมบอกเหมือนกันว่า แล้วไม่คิดว่าผมจะน็อกเขาได้เหมือนกันเหรอหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้หรือว่าแม้กระทั่งเจ้าเสือใหญ่ที่ทำพิกัดลดลงมาก็ไม่มีปัญหาครับผมน้ำหนักผ่านฉลุยครับแต่อีกคู่ที่หลายคนเป็นกำลังใจก็คือยอด IQ ครับว่าไฟเนี้ยให้โชว์ฟอร์มได้ดีเดินบี้เดินบทแล้วเอาชนะไม่ได้ครับผมเพื่อสัญญา ONE ใหญ่ในอนาคตครับผม สี่คู่นี้อ่ะเพื่อนๆชอบคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์กันดูนะ สำหรับผมนะ ผมชอบตะวันฉายแล้วครับแต่ว่าคู่รองเนี่ยโอ้โหผมมองยากนะผมปกติผมเชียร์ปตทนะปตทชกกับคนอื่นผมเชียร์ปตทตลอดนะแต่ครั้งนี้ต้องยอมรับอ่ะผมคิดว่าในพิกัดนี้ผมว่ากุหลาบดำอยู่นานกว่าแล้วก็ดูจะแบบ คือปตทเพิ่งทำน้ำหนักลงมาเรื่อยๆไงผมคิดว่ากุหลาบดำน่าจะยังดีกว่าครับผมอ่ะกุหลาบดำนะ แล้วก็คู่นี้ผมคิดว่าเจ้าเสือใหญ่แรงดีกว่าครับ เร็วแรงแล้วก็สด คู่นี้ก็ยอด IQ ครับเป็นกำลังใจให้ยอด IQ ตีคู่ครับ ตะวันฉายกุหลาบดำเจ้าเสือใหญ่ยอด IQ ไม่เชื่อก็รอดูครับ